ถ้าวันนี้โคกหนองนาเรามีผลไม้เยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดขนุนส้มโอละมุดลองกอง ผมว่าต้นไม้ที่ออกมาเหลือจากกินและเราไปขายนี่ผมว่าเรานี่สบายเลยครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับ และเมื่อเรามีผลไม้เยอะแยะ เรามีปลาเรามีผักสวนครัวต่างๆ ผมว่าเราค่อนข้างที่จะแฮปปี้เราจะมีความสุขและเราจะใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นผมมาอธิบายท่านผู้ชมให้เข้าใจว่าวันนี้โคกหนองนา คือแหล่งที่จะสร้างเงิน แหล่งที่จะช่วยลดรายจ่าย และแหล่งที่จะสร้างความสุขให้กับเราในอนาคต ซึ่งแตกต่างจากการทำสวนผลไม้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงวัว ช่องที่จะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับการทำธุรกิจ และช่องที่จะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับการพัฒนาปรับปรุงตัวเองมาบอกเล่าท่านผู้ชมผ่านทางช่องทาง YouTube ชื่อช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ บรรยากาศณขณะนี้นะครับ ก็มีฝน ปล่อยๆลงมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าฝนจะเทลงมาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ชาวไร่ชาวนานะครับ ก็หว่านข้าวกันเยอะไปหมดเลยนะครับ ก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับ ว่าฝนจะเทลงมาในขณะที่ข้าวมันยังไม่ได้งอกนะครับ แต่สำหรับของผมเองก็ไม่ได้มีปัญหาแล้ว เพราะว่า ต้นกล้าที่ผมได้หว่านข้าว ไว้สำหรับที่จะดำนานั้น ตอนนี้ก็เริ่มที่จะแทงยอดอ่อนออกมาแล้วนะครับ ฝนจะตกลงมายังไงก็ไม่ได้มีปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่าข้าวงอกหมดแล้วนะครับ เป็นปีแรกนะครับที่ได้เริ่มที่จะทำนาเป็นจริงเป็นจังด้วยตัวเราเองทำคนเดียวเลยนะครับ จะค่อยๆดำไป เดี๋ยวจะถ่ายทอดเรื่องราวให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ก็ขอให้ฝนฟ้าไปตกทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ เพื่อพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวไร่ชาวนา จะได้มีน้ำในการที่จะใช้ในการทำการเกษตร และใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มีท่านผู้ชมอยากจะให้ผมช่วยให้แนวคิดช่วยให้มุมมอง ว่าในการที่จะทำโคกหนองนาเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้โคกหนองนานั้นสามารถที่จะเลี้ยงชีวิตเราได้จริงๆ จะทำอย่างไรที่จะให้โคกหนองนาเป็นเครื่องผลิตเงิน และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือโคกหนองนาที่เราสร้างขึ้นนั้น จะทำอย่างไรที่จะให้เป็นที่สำหรับไว้ให้เราพักผ่อนในวันที่เราเตรียมการที่จะเกษียณอายุนะครับ วันนี้นะครับผมอยากจะให้มุมมองสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังทำโคกหนองนาอยู่ หรือท่านที่กำลังคิดที่จะเริ่มต้นในการทำโคกหนองนา ผมจะเอามุมมองของผมหลายๆด้านมาประกอบกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ผมเคยเป็นผู้บริหารในโรงพยาบาลมาก่อน และการที่ผมผ่านการทำธุรกิจมาก่อน และเมื่อผมมาอยู่ในวิถีชีวิตของเกษตรกร มันมีภาพทั้ง3ส่วนที่ผมจะบอกเล่าเรื่องราว ที่จะทำให้เราจะทำอย่างไรที่จะทำให้โคกหนองนานั้นตอบโจทย์ชีวิตเรา เพราะว่าถ้าเราไม่ให้สมดุล เรื่องของโคกหนองนากับการใช้ชีวิตเรา มันจะทำให้เราขาดคุณภาพชีวิตบางอย่างไปนะครับ วันนี้ผมอยากจะพาท่านผู้ชมเข้ามาสู่เรื่องราวของโคกหนองนา ให้ท่านผู้ชมค่อยๆคิดตามกับผมนะครับ วันนี้นะครับโคกหนองนาที่เราอยากเห็นคือเป็นโคกหนองนาที่สามารถที่จะปลูกพืชปลูกผักเลี้ยงสัตว์ต่างๆ ลงไปในพื้นดิน คอนเซปต์หรือปรัชญาของโคกหนองนาคือการที่สามารถสร้างสิ่งต่างๆ ได้ในพื้นที่เล็กๆ สร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาภายในพื้นที่ที่ไม่ได้ใหญ่โต เสร็จแล้ว สิ่งต่างๆที่สร้างขึ้นมานั้นอย่างแรกก็คือกลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน หมายถึงเอาไปใช้ในการประกอบอาหาร เอาไปใช้ในการอุปโภคบริโภคภายในครัวเรือน สิ่งแรกก็คือการที่เป็นการลดรายจ่ายภายในครอบครัวเรา เมื่อลดรายจ่ายภายในครอบครัวสิ่งที่จะได้ตามมานั่นก็คือการเอาไปจำหน่ายหลังจากที่เราพอเพียงในการที่จะบริโภคภายในครัวเรือน ผลที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายผลผลิตที่เกิดจากโคกหนองนาหรือการแบ่งปันให้กับคนอื่น นี่คือคอนเซปต์ของการทำโคกหนองนา เพราะฉะนั้นเมื่อเรา เห็นคอนเซปต์ของโคกหนองนาแล้ว เราก็ต้องมาทำอย่างไรที่จะให้มัน match กับพื้นที่ให้มัน match กับรูปแบบของการใช้ชีวิตของเรา เวลาที่เราไปดูในช่อง YouTube ที่มียูทูบเบอร์พาไปเยี่ยมชมสวนต่างๆ ท่านผู้ชมจะต้องมองให้ออกและคิดตามให้ทันนะครับ บางครั้งผมเองก็หลงเหมือนกันนะครับ การที่เราไปเห็นไปดูเรื่องราวของสวนต่างๆ แล้วเห็นเขาประสบความสำเร็จมีสวนผลไม้ไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียน สวนมังคุด สวนมะพร้าว สวนลองกอง สวนมะนาว สวนมะละกออะไรต่างๆ ความยิ่งใหญ่ความสวยงามนั่นคือสิ่งที่เราเห็น รายได้ที่เกิดจากการทำสวนแบบนั้น นั่นคือ สิ่งที่แตกต่างจากการทำโคกหนองนา บางครั้งนี่ผมก็หลุดเหมือนกันนะครับผมต้องดึงสติตัวเองกลับมานะครับท่านผู้ชมจะต้องเข้าใจว่าการที่เราไปดูสวนแบบนั้นเราไปดูเพียงเพื่อที่จะหาความรู้ในการที่จะปลูกพืชแต่ละชนิดที่เราต้องการเราไม่สามารถที่จะเอาพืชเหล่านั้นมายกไว้ในโคกหนองนาเราทั้งหมดได้ถามว่าเพราะอะไรครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะไปทำเหมือนกับที่อยู่ในช่อง YouTube ต่างๆที่เราเห็นเช่นเราอยากจะเอาสวนมะพร้าวทั้งสวนเนี่ยยกมาอยู่ในที่เราเลยมันจะไม่ใช่โคกหนองนา มันจะเป็นสวนผลไม้มันจะเป็นสวนมะพร้าว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำพืชเชิงเดี่ยวมันจะไม่ต่างจากการทำนาเพียงแต่เปลี่ยนการรูปแบบแทนที่จะทำนากลับไปทำสวนผลไม้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของโคกหนองนามันจะผิดไปเลยซึ่งแบบนั้นไม่เรียกว่าโคกหนองนาแต่จะเรียกว่าสวนผลไม้ เช่นทำสวนกล้วยทำสวนมะนาวทำสวนทุเรียนแบบนั้นคือการทำสวนเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับเวลาที่ผมไปดูบางทีผมเห็นเขาสร้างรายได้เยอะๆผมเห็นสวนเขาสวยงาม บางครั้งเราก็อยากทำเหมือนเขาแต่เมื่อเรากลับมามองว่าเราต้องการที่จะใช้โคกหนองนาเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นที่เกษียณอายุเป็นที่จะใช้ชีวิตในบั้นปลายชีวิตเราในอนาคต เราจะต้องกลับมามองใหม่การที่เราไปเห็นสวนมะพร้าวและเราอยากกินมะพร้าวเหมือนเขาเราอยากขายมะพร้าวเหมือนเขาเราสามารถเอามาปลูกได้เพียงแต่ว่าเราปลูกในปริมาณที่จำกัดไม่ได้ปลูกเยอะแยะจนกระทั่งเป็นสวนมะพร้าว ถามว่าแล้วโคกหนองนาจะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างไรในเมื่อ คนที่เขาทำสวนผลไม้เขาสามารถที่จะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ ผมจะอธิบายท่านผู้ชมฟังแบบนี้นะครับการทำสวนผลไม้นั้นเขาได้เงินก็จริงแต่มันเป็นพืชเชิงเดี่ยวเมื่อเป็นพืชเชิงเดี่ยวมันไม่ใช่ ตัวที่จะมาช่วยในการลดรายจ่ายในครอบครัวเมื่อคุณขายผลไม้ได้รายได้คุณจะต้องนำไปซื้ออาหารการกินต่างๆเพื่อมาใช้ในครัวเรือนเหมือนเดิม และการที่ทำพืชเชิงเดี่ยวไม่ว่าจะผลไม้อะไรก็แล้วแต่มันจะมีเรื่องของการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะเรื่องของพ่อค้าคนกลางโดยเฉพาะสินค้าล้นตลาดเพราะฉะนั้นการทำพืชเชิงเดี่ยวแบบที่ทำสวนผลไม้ จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการตลาดและราคาสินค้าตามมา เพราะฉะนั้นถ้าเรามามองในเรื่องของคอนเซปต์โคกหนองนา โคกหนองนาต้องการให้เราสร้างผลผลิตภายในพื้นที่เราหลายๆชนิดและเอาไปใช้ในการอุปโภคบริโภคภายในครัวเรือนเมื่อเป็นแบบนี้มันจะทำให้เราลดรายจ่ายลงและสิ่งที่เราจะได้ตามมาคือการเอาผลผลิต ที่เกิดจากโคกหนองนานั้นเอาไปขาย การขายสินค้าของเราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาพ่อค้าคนกลางเพราะว่าสินค้าของเรามันมีน้อยมันไม่ได้มีเยอะ แต่มันมีจำนวนที่หลากหลายถ้าจะเปรียบเทียบเหมือนกับร้านค้าก็ไม่ต่างกับร้าน20 บาทซึ่งมีทุกอย่าง ถามว่าวันนี้คนเดินเข้าร้าน20 บาทมากกว่าการเดินเข้าร้านที่เป็นร้านใหญ่ๆและขายสินค้าเป็นร้านแบบว่าสินค้าเฉพาะเพราะว่าเข้าไปในร้าน20 บาทมีทุกอย่างอยากได้อะไรหยิบเอา เพราะฉะนั้นโคกหนองนา เปรียบกับร้าน20 บาทนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะค่อนข้างขายง่ายวันนี้เราเก็บผลไม้ได้1ตะกร้าเราก็ไปวางขายหน้าบ้านหรือไปลงขายผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆซึ่งผมเห็นคนที่ขายแบบแต่ละวันแต่ละวันค่อนข้างที่จะขายง่ายแทบจะไม่พอขายเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าหลงประเด็นนะครับการที่เราทำโคกหนองนานั้นมันจะทำให้เราลดภาระลดความเครียดเรื่องของการหาตลาดลงแต่การขายของเรากลับเป็นการขายทุกวันเพื่อเอาเงินกลับเข้ามาเลี้ยงครอบครัวเราและที่สำคัญที่สุดเรื่องอาหารการกินเราแทบจะซื้อน้อยมากเพราะว่าผลผลิตจากโคกหนองนาจะตอบโจทย์เรื่องของเครื่องปรุงอาหารเพราะฉะนั้นเราจะได้เปรียบคนที่ทำพืชเชิงเดี่ยวหรือทำสวนผลไม้อย่างเดียว และเราก็ไม่จำเป็นต้องไปง้อเรื่องของพ่อค้าคนกลางในเรื่องของการจำหน่ายสินค้าเพราะสินค้าของเราสามารถที่จะจำหน่ายในพื้นที่ใกล้ๆในหมู่บ้านของเรา เราสังเกตได้ครับว่าโคกหนองนาไม่ได้มีเยอะแยะในแต่ละพื้นที่ในแต่ละหมู่บ้าน ถ้าวันนี้โคกหนองนาเรามีผลไม้เยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดขนุนส้มโอละมุดลองกองผมว่าต้นไม้ที่ออกมาเหลือจากกินและเราไปขายนี่ผมว่าเรานี่สบายเลยครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับและเมื่อเรามีผลไม้เยอะแยะเรามีปลาเรามีผักสวนครัวต่างๆผมว่าเราค่อนข้างที่จะแฮปปี้เราจะมีความสุขและเราจะใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นผมมาอธิบายท่านผู้ชมให้เข้าใจว่าวันนี้โคกหนองนา คือแหล่งที่จะสร้างเงินแหล่งที่จะช่วยลดรายจ่ายและแหล่งที่จะสร้างความสุขให้กับเราในอนาคตซึ่งแตกต่างจากการทำสวนผลไม้วันนี้สาระดีๆจากช่อง MANA SRICHAN หวังว่าท่านผู้ชมจะได้ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยได้ประโยชน์จากการเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยนะครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ